แนะนำละครใหม่ช่องเจ็ด สามีชั่วคืน ไปอ่านข่าวกันเลยจ้า เมาท์มอยหอยสังข์กะละมังหม้อ เปิดโผละครเรื่องใหม่กับค่ายคุณภาพ มงคลดีโปรดักชั่น สามีชั่วคืน ความสัมพันธ์แค่เพียงชั่วคืน แต่อาจกลายเป็นรักที่ยั่งยืนตลอดไป ยูโรยศวรรธน์ พบพิ้งค์พลอยปภาวดี ร่วมด้วย บอมพงศกร แพรวเฌอมาวีร์ ฟีฟ่าเปรมอนันต์ กุ๊กกิ๊กกชกร และเมย์สิรินทร์ สถานีต่อไป จุดจุดจุด แอดเกียน ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครหลังข่าวนะคะ ถือเป็นการจับคู่ที่น่าสนใจดี โดยใช้พระนางดาวรุ่งของช่อง ก็คือยูโร และพิ้งค์พลอย ยูโรนะคะได้ขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวแบบเต็มตัวแล้ว โดยที่ไม่ใช่ละครบู๊ด้วย ส่วนพิ้งค์พลอยหลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมเธอผลงานเยอะจัง ละครแบบนี้มารัวๆ ไม่เคยขาดสายเลย เธอก็น่าดันจริงๆนะ เพราะว่าฝีมือการแสดงก็ดีหน้าตาก็ดูสวย โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ดี ผลงานของเธอตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณทั้งหมดสี่เรื่อง แต่เรื่องสิงห์สั่งป่าเนี่ยหลายคนก็รู้แล้วนะว่ากำลังจะ on air พรุ่งนี้แล้ว แล้วใกล้จะปิดกล้องแล้วด้วย ส่วนเรื่องรหัสริษยาน่าจะปิดกล้องไปแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด สามีชั่วคืนมีนิยายด้วยนะคะ นามปากกาว่าตะวันแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องเดียวกับที่ช่องเจ็ดนำมาทำเป็นละครหรือเปล่า ก็ต้องรอความแน่ชัดอีกที ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าเกิดคลิปนี้มีความผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ